เอาด้วยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Buddy โดยเกมนี้เราจะต้องเล่นกับ Buddy ของเรานะครับซึ่งเป็นตุ๊กตานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้ไป let's go play with Buddy ไปดูซิว่าใครกดกริ่งประตู ทำไมมัน <laughs> delay ขนาดนี้ โอ้ย delay ไม่พอ คือมันหน่วงมากๆเลยครับไม่รู้ว่าเป็นที่ อะเอ็งเป็นใคร บัดดี้ เดี๋ยว แล้วใคร จุดไฟเผาชักโครก เรา โอ้โหแล้วประเด็นคือชักโครกมาอยู่กลางบ้านอะไรอย่างนี้วะเนี่ย นี่ ขี้กันแบบ อ้าเลยนะอยู่คนเดียวก็งี้ ไม่ต้องเกรงใจใคร อ๋อแล้วมีชักโครกสองที่ <laughs> คืออะไรวะ เดี๋ยวงงแล้วอันนี้ประตูไปไหน ล็อกอยู่แล้ว buddy กูยิ้มแบบ ตาจะถลกออกมาแล้วเนี่ย ทำในไหนอะอ๋อทำในนี้ครับ แล้วก็ เอา buddy ไว้ที่ห้องนั่งเล่นนะ ไว้ที่ตรงนี้ เหมือนมีตามองเราอยู่เลยวะตาหรือว่ากระจกวะเนี่ย เป็นดาวเหรอ นึกว่าดวงตาเอาไว้ข้างๆกับไข่ก็ไม่รู้น่ะนี่ตัวอะไรโอ้ยมันหน่วงมากเลยไม่รู้เป็นที่ผมหรือเปล่านะ โคตรหน่วง อ่ะไว้ตรงนี้ แล้วก็ไปนอน รับทราบ ปิดประตูด้วย เตียงไหมครับรวมทุกอย่างยำทุกอย่างจริงๆนอนดีกว่า วัด อ้าวไม่หน่วงละอะไรวะ อะไรอะ โล ทำอะไรไม่ได้ มัน เว้ย วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งก็ได้ครับ วิ่งสวัสดีครับ buddy อ้าวมีนับถอยหลัง ทางตัน หนีไม่ได้ ว้ายสัตว์ แม่งเอ้ย อ้าวพิซซ่าไข่ บัดดี้เพื่อนยังอยู่ไหม นายหลอกเราเมื่อคืนน่ะ อ้าว เน่าอีกแล้ว ทำไมเน่าอีกแล้วเนี่ยฮะไปทำอะไรมา แล้วก็วางไว้ที่เดิมเลย วางไว้มันอ้าว กินพิซซ่าโอเค กูยังงงอยู่เลยว่าทำไม โถงชักโครกมันไฟไหม้วะ งำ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  แล้วก็ไปเช็ค Buddy เหมือนเดิม Buddy หายไปไหนแล้วนะ นั่นสินะ Buddy อยู่นี่หรือเปล่าซ่อนอยู่ตรงไหนนะ นั่นแน่ไม่มี ห้องนี้หรือเปล่านะ ไม่นะ Buddy ไม่ ทำไมถึงได้คิดสั้นแบบนี้ วาง Buddy ไว้ที่ นี่ใช่ไหม แล้วก็ ไปทำงาน เอานี่เราต้องทำงานด้วยเหรอเนี่ย ไปโอ้เฉียดแม่ง Buddy เล่นกูแล้วเล่นกูอีก จบฉากหนึ่งครับ ว้าว ฉากจบสองเนี่ยเขาให้เราเอา Buddy นะครับไปไว้ที่ห้องน้ำก็คือก่อนคืนแรกนั่นเอง รับทราบ ห้องน้ำที่ไม่ใช่ไอ้โถนี่ใช่ไหมเป็นห้องน้ำด้านขวาเรา ว่าไง Buddy เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้นะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ไว้ในโถ นี่ ฮะ อยู่ตรงนั้นไปแหละ Buddy เพราะแกจะต้องหลอกฉัน โว้ เชี่ย กูตกใจ แม่งเอ้ย มั่วหมดจริงๆ กูไม่คิดว่าจะมาเวนี้ ต่อมาฉากจบสุดท้ายนะครับเป็นฉากจบ3/3นะก็คือ ให้เอา Buddy นะครับแล้วก็เอาไว้ที่ไอ้โถชักโครกไฟไหม้นะครับก่อนที่จะนอนนะครับคืนแรก โอเค ไปเอา Buddy ต้องล้างไหมนั่นน่ะ น่าจะต้องล้างด้วย อ่ะเราล้างก่อนแล้วกัน ทำความสะอาดให้กับ Buddy แล้วก็ไปไว้ในโถชักโครกที่ไฟไหม้ซึ่งไม่รู้ว่าไหม้ได้ไง เรียบร้อย ฉันเกลียดนาย ไปนอนดีกว่า โตแล้ว ไม่เอาตุ๊กตาครับ นอนที่เตียงไม้ครับนุ่มๆ วัดอีแก้วเหรอ Buddy กูจะเป็น Ghost Rider ปะเนี่ย Buddy อยู่ไหนอะ โผล่มาสักทีโว้ว เหมือนเดิมเลยดิ มีการยิ้มด้วย อีอีอี ว่าไง มันฉากเดิมเลยดิทุกคน ได้ปะ ฉากเดิมเลยจริงๆ และเหยียบไม่ได้ อุ้ย เดี๋ยวบ้านไฟไหม้ เฟรมเหลือ <laughs> กูได้เฟรมต่ำกว่า10โอ้ยไปก็ทุกคน ช่วยผมด้วยผม ถูกไฟไหม้ เออ บัดดี้ บัดดี้ฉัน ไม่นะบัดดี้ไปกับฉันซะ ฉันจะอยู่กับแต่ อ้าว ไม่ บัดดี้ เมื่อกี้บัดดี้น่าจะไซคอเรานะครับแล้วก็ตายไปพร้อมกัน เป็นเกมที่ก็ใช้ได้นะในมุมของทำมาปั่นๆ ก็เป็นว่านะครับสำหรับเกม Buddy ก็มีไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับเป็นเกมที่ก็ปั่นดีนะครับปั่นไปหมดเลยปั่นจนแหลก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าไม่กดเดี๋ยวบัดดี้จะไปฟันดีนะครับ บ๊ายบาย